โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมพบกับผมครับคาฟี่ชาแนลครับผมวันนี้ <gasps> กระจาง คือวันนี้ครับผมวันนี้จะมา ทำคลิปเกี่ยวกับ การย้าย สตูดิโอย้ายสตูดิโอของผมนะครับผม คืออันเนี้ยคืออาจจะเห็นว่าฉากหลังอะ มีไม้แขวนเสื้อมี อันนี้ เข้าใจว่าผมขี้เกียจไหมจริงว่ะผมก็ จริงอ่ะไม่ต้องจ่ายอยู่แล้ว มันรกมาก คือวันนี้เป็นวันที่ผมถ่ายคือเป็นวันที่ เท่าไหร่อ่ะ วันที่5เป็นวันศุกร์ครับผมเนี่ยครับ วันศุกร์นะครับผมเดี๋ยว เนี่ยครับผมวันศุกร์นะครับผม คือทำไมพี่ไม่ไปเรียนเรียนอ่ะผมต้องเรียน1 กุมภาพันธ์เพราะว่าจริงอ่ะพี่เรียนอยู่ที่นครปฐมแต่ว่าอันนี้ผมขอไม่พูดว่าโรงเรียนอะไรที่แต่ว่าพี่ไม่ได้ไปโรงเรียนตั้งแต่1 กุมภาพันธ์เพราะ เนื่องจากเพราะว่าทางโรงเรียนเขาบอกว่าให้กักตัว14 วันไว้ก่อนนะครับผม คือผมต้องเรียนไปวันเรียนประมาณวันที่15ครับผม ผมต้องไปเรียนวันที่15นะครับวันนี้ก็มี เหตุผลว่าทำไมวันนี้จะมาเล่าว่าทำไมพี่ต้องการสตูดิโอคืออันนี้ผมบอกเลยเหตุผลก็มีน่าจะหลายคำถามหลายแบบหลายข้อมากเลยคือ1การ เดินทางเดินครับผมทางเดินบันไดไม่ใช่ทางบันไดทางเดินตรงเนี้ย ก็มันไม่ค่อยสะดวกจริงไม่สะดวกก็สะดวกนะแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างแบบไม่สะดวกเท่าไหร่ก็เลยแบบ คือเป็นการเดินแบบไม่กว้างครับผมก็เลยแบบย้ายไปไว้ข้างล่างครับผม2ก็คือ ไอ้ห้องของผมที่ผมไว้เล่นเกมอะไรพวกเนี้ย จริงอ่ะคอมตั้งก็ไม่ค่อยจำเป็นครับผมก็เลยเอาไว้ย้ายในห้องผมของผมเองครับผมแล้วของไว้จะเป็นเอาพวกของขายของเสื้อผ้าเด็กที่ขายอะไว้ข้างล่างครับผม ก็เลยเป็นห้องขายของครับผม แล้วอุปกรณ์การเรียนอยู่ไหนอะพี่ แล้ว นี่ครับพี่ครับอุปกรณ์การเรียนพี่อยู่ไหนครับพี่ครับอุปกรณ์เหรอครับอุปกรณ์การเรียนเหรออยู่ไหนอะครับจริงอะอยู่ข้างล่างครับผม จึงไม่จำเป็นต้อง ขนมาเยอะขนาดนั้นเพราะดูครับผม ดูนะครับผมพื้นที่ จำกัดนะครับผมตอนนี้เสียงอาจจะเข้าต้องขออภัยด้วยพัดลมต้องปิดก่อน คือที่ จำกัดนะครับผม ก็อะไร เนี่ยผมแค่นี้ก็ เต็มครับผมมา คือสั่งก็คือสั่งเนี่ยอันนี้แบบ คือนี่เป็นความฝันเมื่อก่อนอะ ตอนเมื่อย้ายถ้าอันนี้ผมบอกให้ว่าตอนย้ายบ้านหลังเนี้ย บ้านหลังเนี้ยบ้านที่ผมอยู่อะประมาณปี2019ครับผมปี2019เมื่อ เกือบ2ปีไปแล้วก่อน ปีนี้ปีที่2 2ปีที่แล้วผมย้ายตั้งแต่ผมซื้อน่าจะประมาณมีนากุมภาประมาณนี้แหละ กุมภามีนาจำไม่ได้ครับผมตอนนั้นผมก็ขาย เริ่มแบบย้ายตั้งแต่มีนาเมษาเปล่าผมก็ไม่รู้ผมลืมไปหมดแล้ว ถ้าย้ายอยู่แบบเต็มแบบถาวรเลยก็เมษาครับผม ก็ built-in ก็ไปประมาณ ราคาประมาณน่าจะ2,000 2.5 ล้านประมาณนั้นแหละ เกือบ2.5 ล้านหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่า มันจะมีแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับผมก็จะย้ายไปอีกผมต้องย้ายไปอีกครับผมย้ายไปนครปฐมบ้างครับ ยิ่งผมจะย้ายนครปฐมบ้างก็ไม่รู้ผมต้องดูก่อน ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผม แล้วก็จะมารีวิวว่าอัปเดตห้องว่าเป็นยังไงบ้างครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม เริ่มเข้าประตูก็เจอ แขวนเสื้อกันหนาว2ตัวแล้วก็ ผ้าขนหนูอันนี้ก็รกๆหน่อยอันนี้เป็นเข็มขัดลูก นักเรียนอันนี้ลูกเสือ นี่โรงเรียนผมเองนะครับผมอันนี้เป็นอะไรวะ ไว้ติด ไว้เก็บรีโมทแอร์ ติดตรงกำแพงอ่ะแต่ไม่ติดขี้กี อันนี้เป็นเมาส์นี้ ประมาณกี่ปีแล้ววะจำไม่ได้ ตั้งแต่ประมาณเกือบ10 ปีประมาณ5 ปีไม่ใช่5 ปีหรอกประมาณ 7-8 ปี 6-8 ปีประมาณนี้แหละ นานแล้วนะอันนี้ก็เคสโทรศัพท์ครับผม เคสนี้ซื้อก็ซื้อธรรมดาทั่วไป ครับผมเคสนี้ก็ แข็งมากนะแข็งอยู่ เงาเงาแบบอันนี้คือมันเงาผมชอบนะแต่แข็งเสียคือเนี้ยซื้อมาวันเดียวไม่ใช้เพราะ มันไม่กันมันไม่กันจอมันแบบนูนมามันเสียเวลาคือมันแตกครับผมแตกง่ายมากอันนี้ก็เหลืองหมดแล้วเหลืองแล้วผม เคสแบบเหลืองหมดแล้วเลยแต่ว่าก็ใช้ไหมก็ยังใช้อยู่ ใช้แต่อันนี้มันดีนะมันดีมาก เคสแนะนำให้เคสใส่อันนี้ที่ผมใช้เป็นเคสนี้ ขอแกะก่อน นี่แกะมาแล้วนี่ เป็นเคสอัดนี่ครับผมเคส Adidas นะครับผมเอ้ยเคสนี้ดีนะ นี่บอกเลยนี้ดีมากอันนี้ข้างหลังเป็นอย่างนี้ ขอกลับใส่ก่อนแป๊บนึงปึ๊บ แล้วมาทางขวาอันนี้เป็น ตู้เสื้อผ้าของผมไว้เก็บพวก นี่ก็เป็นโซนเสื้อนักเรียน นะครับอันนี้ก็ ไปเที่ยวอะไรอย่างงี้อันนี้ก็เป็นของที่นอนโอ้อันนี้ไม่มี ก็อันนี้ไม่บอก อันนี้ก็ พวกเอกสารอะไรไม่รู้ อันนี้ก็ทีวีเก่าเก่า บอกเลยทีวีนี้ ประมาณ เกือบ10 ถึง 20 ปีเกือบ20 ปีนะอันนี้ผมไม่รู้นะ อันนี้น่าจะนานน่าจะแต่รุ่นแม่แม่ยังอยู่คอนโดแล้ว น่าจะ10-20 ปีนะอันนี้เก่ามากแต่ใช้ไหมไม่ใช้ครับผมเพราะ ปกติผมไม่ค่อยดูทีวีไม่เคยไม่ดูทีวีด้วยซ้ำครับ ก็เลย นี่ก็กระเป๋าเดินทางครับผม นี่ก็ไว้ใช้เข้าค่ายลูกเสือครับผม อันนี้ เขาของน้าฝากมาอันนี้ของผมเอง สีม่วงนะครับผม อันนี้ก็เตียงนอนโอ้ นี่ผมเก็บไว้เฉยอันนี้ก็เตียงใหม่นะนอนไหม ไม่ได้นอนเลย เก็บนอนห้อง ไปนอนห้องนู้นนะผมห้องแม่ครับผม อันนี้ก็เอ้าโอ้ Nope. หน้ากากอนามัยครับผม ปกติ ผมควรใช้หน้ากาก เมื่อก่อนผมใช้หน้ากากผ้าครับผมหน้ากากแบบ หน้ากากที่มันเป็นแบบเนี้ยแบบตรงเนี้ยมันแบบ ใหญ่อะที่เป็นเหมือนอย่างเงี้ยโค้งๆประมาณตรงนั้นประมาณนั้นแหละ เมื่อก่อนผมใช้เป็นแมสผ้าครับ แต่หลังๆอะเมื่อประมาณผมใช้ประมาณเดือนสองเดือนมันแออัด คือมันหายใจไม่ออกอะแล้วตรงเนี้ย มันเจ็บหูตรงนี้ด้วยครับ คือเริ่มใช้แมสพอเริ่มใช้แมสอนามัยคือเขาบอกให้แมส คนที่แบบซื้อแมสผ้าผมบอกเลยแนะนำซื้อแมสอนามัยดีสุดละ มันหายใจออกครับผมแล้วมันใส่สบายมาก นี่ก็ นี้ พวกงานในหมดเลย อันนี้ครับผมอันนี้คือหัวคอมผม นะครับผมอันนี้ก็เป็นจอ Acer รุ่นอะไรวะ LD อันนี้ไม่ใช่รุ่นดีกว่าของอะไรรุ่นจำไม่ได้ครับผม น่าจะประมาณ4 กับ 5 ปีประมาณ 3-4 ปี อันนี้ก็ลำโพงโซนี่ เก่าเก่าเก่ามากนะ จำไม่ได้คิด น่าจะประมาณ10 ปีประมาณเกือบ10เกือบทุยเอาใหม่เกือบ10 ปี อันนี้ก็ กีตาร์คู่ใจของผมอีเขียวคู่ใจไม่ใช่อีเขียวดิ เนี่ยแต่ว่าสีเหมือนเขียวจริง นะฮะ เดี๋ยวเปิดไฟได้ดูนะ ยามากิ M200 ครับผม สีนี้ไม่มีแล้วมีสีนี้ครับผม แล้วก็สายสะพาย ของแล้วสายสะพายกีตาร์เป็นผมใช้เป็นของ Gibson นะครับผม แล้วก็ปีกีตาร์อันนี้ปีกีตาร์ก็ เดี๋ยวผมใช้อันนี้เมื่อก่อนผมใช้เป็นของ Gibson ป่ะหลายรุ่นอะ Gibson USA มาแล้ว พอ Gibson แบบมันไม่ดีผมลองใช้ ตัวเนี้ย คืออันนี้ดีมาก ก็แต่ละคนก็ใช้อะไรอันนี้แว่นของ อะไรสักอย่างผมลืมไปแล้ว อันนี้หูฟังซัมซุง ซัมซุงผมใส่ จริงผมใส่ซัมซุงก็ไม่ใส่ซัมซุงผมชอบ iPhone มากกว่าเป็นซัมซุงที่เราผมชอบซัมซุงเป็นอันดับ2อันดับ1คือ iPhone เลยอันดับ3เป็นของ vivo แล้วกัน vivo มันก็ดีมาก ก็มีเท่านี้นะเนาะแล้วเนาะอันนี้ เขาไม่ได้จ่ายอันนี้ผมจ่ายนะเขาไม่ได้จ่ายนะอันนี้ผมจ่ายเองอันนี้เก้าอี้ เป็นรุ่นพ่อแม่ประมาณ จำไม่ได้ประมาณกี่ปีไม่รู้จำไม่ได้ประมาณ 5-6 ปีอะเกือบ10 ปีเกือบ10 20 ปีประมาณนั้นแหละอันนี้เก้าอี้ก็ ไม่รู้รุ่นอะไรนะ เขาไม่ได้จ่ายอะ ไม่รู้ใครจ่ายไม่รู้ครับผม เอาไปจากอันนี้ผมบอกให้อันนี้ผมไม่ได้ซื้อมาเอามาจากบ้านนอกครับผมบ้านนอกมีประมาณ2ตัวเอามาขอตัวเดียว ก็ดีมากนะที่ผมจะใช้เป็นของ นับโปรทุกอย่างของนับโปรหมดเลย เมาส์ Logitech อะไรวะเนี่ย M100R ครับผม M100R อันนี้ก็ M2 อันนี้เป็นของ อันนี้ก็ Acer หมดเลยนะยกเว้นเมาส์แล้วก็แผ่นรองเมาส์ เอ้ยไม่ใช่แผ่นรองเมาส์หายไปไม่ได้หายนะ มันเล็กอันนี้ เป็นของมิกกี้เมาส์ นานนะประมาณตอนป.1 ตอนป.1 ก็ 6-7 ปี ใช้ได้อยู่ ก็มีอะไรบ้างนะ ลืมอันนี้เลย นี่ก็เอาไว้สำหรับพวกสายอันนี้ก็สายคอมเมส ที่ไม่ใช่ เอาใหม่ลิ้นพันอันนี้เป็น ก็ไม่ใช่สายคอมอันนี้สายคอมแมสครับผม แต่ว่ามันไม่ได้ครับผมชอบอันนี้มากกว่า อันนี้ก็บัตรครับผมบัตรนักเรียนนะครับผม ขอเซ็นเซอร์กันเซ็นเซอร์ไปแล้วนี่หว่า ก็มีเท่านี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็จะทำคลิป อาจจะช้าหน่อยผมอาจจะลงคลิปช้าก็อาจจะมาสัปดาห์ก็ไม่แน่อาจจะหายไปสัปดาห์ ประมาณ ก็ 1-2 สัปดาห์นะเพราะว่ามันมีผมมีเรื่องรายเรียนแล้วก็งานก็เยอะต้องตั้งใจเรียนสูงมากครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับเจอกันนะครับบ๊ายบาย